เล็กค่อนข้างจะ active ค่ะ เป็นคนค่อนข้างจะ hyper ไม่ค่อยอยู่เฉยๆ ไม่ค่อยอยู่กับที่ เล่นกีฬามาตั้งแต่เด็กๆค่ะ เพราะว่าแต่ก่อนเนี่ยพ่อแม่เล็กส่งเล็กไปเรียนที่อังกฤษไปเรียนโรงเรียนประจำนะคะ แล้วก็แต่ก่อนไปเรียนตอนที่ไปเรียนเล็กอายุ 11 แล้วก็พูดภาษาอังกฤษไม่ได้เลย ได้แต่ yes no okay thank you เพราะฉะนั้นตอนนั้นไม่ค่อยมีเพื่อน ก็เลยหันไปหากีฬา เพราะกีฬาก็คุยกับลูกเทนนิสอะค่ะ คือไม่ต้อง <laughs> ที่เล่นนี่คือแบดมินตัน
ที่เล่นก็คือเทนนิส
ก็ ชอบแล้วเพราะว่ามันเป็นกีฬาอะไรที่แบบเร็ว แล้วก็ได้เหงื่อ คือไม่ต้องมีคู่อะไรมากมาย ก็คือเล่นกับเพื่อนอีกคนนึง opponent ได้เลยอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยเริ่มที่แบดมินตัน แล้วก็เทนนิส แล้วก็ไปเรื่อยๆ ก็เลย ได้เป็นเหมือนเป็นนักกีฬาโรงเรียน พอเล่นทำอะไรแล้วปุ๊บเนี่ยเล็กอยากจะทำให้มันดี อยากทำให้มันจริงจัง ก็เลยไหนๆก็เราได้เล่นกีฬาแล้ว เล็กก็อยากจะเข้าทีมไปแข่งกับโรงเรียนอื่นหรืออะไรเงี้ยค่ะ ก็เลยฝึกฝนแล้วก็ทำให้ดีไปเลย ก็เลยได้เป็น ผู้หญิงเอเชียคนแรกของโรงเรียนที่เป็นกัปตันทีมแบดมินตัน กับกัปตันทีมเทนนิส เพื่อไปแข่งที่ประเทศอื่นๆด้วยของโรงเรียนของ
นี่เล่นจริงจัง
เล่นจริงจัง <laughs> เล่นจริงจังเล็กชอบ แข่งขันกับตัวเอง
ค่ะ
จริงๆแล้วเล็กไม่ค่อยจะแข่งขันกับคนอื่นนะคะเล็กชอบแข่งกับตัวเอง แล้วก็ทำฝึกฝนตัวเองให้ดีขึ้น ให้มีทักษะที่ดีขึ้น ให้ตบแรงขึ้น <laughs> ให้ตีไกลขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ชอบฝึกฝนแล้วก็ทำให้ดี แล้วก็เล่นกีฬามาตลอดทุกๆวันนี้ที่เล็กทำงานอยู่ตอนนี้ค่ะเล็กก็ยังเล่นกีฬา เล็กจะหาเวลา1ชั่วโมงแต่ละวันเนี่ยไปออกกำลังกาย ทุกวันเลย กีฬาเนี่ยมันต้องอยู่กับความชอบด้วย แล้วก็ความสะดวกค่ะ ไม่ใช่ว่าโอ้โหต้องถ่อรถติด หรือว่าต้องถ่ออะไรไปคืออย่าทำชีวิตให้มันเครียด คือขออะไรที่แบบว่าสะดวกแล้วเราก็ enjoy กับการทำสิ่งนั้นๆ ตอนนี้เล็กก็เลยหันมาเล่นโยคะ แล้วก็วิ่งเนี่ยค่ะ เพราะการวิ่งเนี่ยมันเป็นอะไรที่ วิ่งทำที่ไหนก็ได้ แล้วก็ได้เหงื่อเร็ว แล้วมันก็ได้cardio มันได้ burn แบบ total body workout ใช่ค่ะ ก็เลย เล่นกีฬาอะไรที่เหมาะกับ Lifestyle ของเราในช่วงชีวิตตอนนั้นๆ ดีกว่า แล้วถ้าเกิดเล็กมีเวลามากๆหน่อยเนี่ยอย่างตอน weekend เล็กก็จะไปเล่นสกีน้ำโดนพ่อถีบตกลงน้ำเนี่ยค่ะมาตั้งแต่เล็กแล้วเพราะว่าเล็กมีบ้านอยู่ที่แม่น้ำเจ้าพระยาที่เมืองนนทบุรีนะคะแล้วก็เหมือนชอบไปทะเลชอบไปเที่ยวชอบอะไรที่มันเป็น adventurous outdoor extreme sport อะไรที่เร็วๆก็เลยชอบตรงนั้นแล้วคุณพ่อเล็กเนี่ยเล่นสกีน้ำเนี่ยมาตั้งแต่เด็กๆพอเล็กโตขึ้นประมาณอายุ 12 คุณพ่อก็ให้เล็กลงไปเล่นสกีน้ำที่แม่น้ำเจ้าพระยาขี่หลังคุณพ่อขึ้นสกี <laughs> ก็เลยชอบมาตั้งแต่นั้นสกีเล็กเล่นเฉลี่ยแล้วก็เดือนละครั้งไม่ว่าจะเป็นแม่น้ำเจ้าพระยาหรือไม่ก็ที่หัวหินหรือไม่ก็พัทยา ก็จะเป็นอะไรที่เล็กเล่นหลังเรือเล็กไม่ค่อยเล่นเคเบิล
เล่น
ไม่ใช่ไม่ค่อยดีกว่าเล็กไม่เคยเล่นเคเบิลเลยเอางี้ดีกว่าเคยเล่นเนี่ยครั้งเดียวจากเคเบิลเพราะว่าเล็ก ฝึกมาจากหลังเรือเราเลยคิดว่ามันอยู่กับธรรมชาติมากกว่า
แต่ว่าไม่ได้เล่นไปถึงขั้นไปแข่งขัน
ไม่ได้แข่งค่ะอันนั้นเพราะว่าผักตบชวาก็ค่อนข้างจะเยอะใน
ต้องมี skill นะ
<laughs> ก็เล่นเพื่อเอามันค่ะเล่นเพื่อเอามันไม่ได้แข่งขันค่ะอันนั้น <laughs> การที่เข้ามาในปาร์คนายเลิศเนี่ยจะได้ รับข้อมูลหลายๆอย่างจากหลายๆด้านไม่ว่าจะเป็นของเก่าโบราณสถาปัตย์ของการสร้างบ้านนี้การเข้าไม้พื้นที่เขาใช้เป็นแบบไม้มาขัดกันแล้วก็เอาเข้าลิ่มเนี่ยค่ะไม่มีที่ไหนทำอย่างแบบนี้อีกแล้วแล้วก็บางคนก็มาศึกษาเกี่ยวกับต้นไม้เพราะต้นไม้ที่เนี่ย แบบมีอายุประมาณ100 กว่าปีอะมากกว่า100 ปีด้วยซ้ำบางต้นเพราะฉะนั้นการที่เข้ามาในปาร์คนายเลิศเนี่ยค่ะจะได้ความรู้ด้วยแล้วก็ได้ถ่ายภาพสวยๆด้วยแล้วก็เข้ามาเหมือนหายใจปาร์คนายเลิศคือปอดของกรุงเทพค่ะตอนนี้ เวลามาชมบ้านปาร์คนายเลิศเนี่ยก็คือไม้ตะพด ของ คุณทวด คุณทวดเนี่ยแต่ก่อนเดินทางเยอะมากเพราะว่า ก็ชอบท่องเที่ยวชอบเดินทางคมนาคมอินกับการคมนาคมมากแล้วก็ได้อ่านหนังสือ ฝรั่งหนังสือภาษาอังกฤษเนี่ยค่อนข้างจะเยอะคุณทวดอยากจะเป็น English gentleman ก็เลยถือไม้ตะพด แล้วก็ใส่หมวกสูงๆอะค่ะที่เป็น top hat เนี่ยจะเดินเล่นอยู่ในเจริญกรุงเนี่ย <laughs> ก็เลยอยากจะเป็น English gentleman ก็เลยสะสม ไม้ตะพดพวกเนี้ย มาหลายร้อยอันเลยค่ะอันนี้คือเป็นแค่ส่วนหนึ่งนะคะที่เราเอานำมาโชว์ วันที่ 1 ถึงวันที่ 14 ธันวาคมของทุกปีอะค่ะเราเปิดให้เข้าชมฟรีเพราะว่าช่วงนั้นเดือนนั้นนะคะเป็นเดือนของนายเลิศ วันของนายเลิศเนี่ยวันที่ 15 ธันวาคม แล้วเราก็จะเปิดบ้านเนี้ยเหมือนแบบทำบุญด้วย แล้วก็ช่วย ทุนการศึกษา โรงเรียนต่างๆที่นายเลิศสร้างเอาไว้ ไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนเศรษฐบุตรบำเพ็ญ โรงเรียนวัดหนองจอก สตรีเศรษฐบุตร หรือไม่โรงพยาบาลเลิศศิลป์ก็ตาม เลิศศิลป์เนี่ยมาจากนายเลิศแล้วก็คุณหญิงศิลป์ใช่ คุณทวดสร้างโรงพยาบาลเลิศศิลป์เนี่ยแล้วก็มอบให้รัฐบาลบริหารต่อไปค่ะ
บ้านปาร์คนายเลิศเนี่ยเป็นความภูมิใจของครอบครัวของเล็กแล้วก็เล็กมากเลยเพราะว่า คือคุณทวดนายเลิศเนี่ยได้สร้างบ้านเนี้ยมาเมื่อ 105 ปีที่แล้ว และบ้านหลังนี้ก็ยังเก็บอยู่ให้แบบเป็นรุ่นสู่รุ่นต่อไป แล้วสิ่งที่เล็กทำอยู่ที่ปาร์คนายเลิศตอนนี้ค่ะ ก็คือเล็กอยากจะอนุรักษ์ความเป็นปาร์คนายเลิศให้คนไทยได้รู้จักกัน แล้วก็ชาวโลกชาวต่างชาติเนี่ยได้รู้ว่าแบรนด์ไทยมีคุณภาพมีของดีที่ไหนแบบขนาดไหนบ้างในเมืองไทย ก็เป็นความภูมิใจของเล็กและก็ครอบครัวของเล็กค่ะ